คุณเคยคิดแบบนี้ไหมคะว่า เอ๊ะ คนตายเขามีประกันชีวิตไหมนะ เวลาที่เราไปงานศพของใครสักคน และคำพูดที่บอกว่าคนตายเอาอะไรไปไม่ได้เนี่ย คำพูดนี้อาจไม่จริงสำหรับบางครอบครัว ที่ยังต้องพึ่งพารายได้ของหัวหน้าครอบครัว หากว่าผู้หารายได้นะคะ จากไปก่อนวัยอันควรแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ไปแต่ตัวแน่นอนค่ะ แต่เขายังนำรายได้ทั้งหมดติดตัวเขาไปด้วย และรายได้ของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือความสุข ความสะดวกสบายของทุกชีวิตในครอบครัวเขา ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชรา ไหนจะค่าการศึกษาของลูกจนจบมหาวิทยาลัยอีก ดังนั้นเนี่ยนะคะ คนตายเอารายได้ล่วงหน้าค่ะ ติดตัวเขาไปด้วย ประกันชีวิตค่ะ คือเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ตายเนี่ยทิ้งรายได้ไว้กับครอบครัวของเขา อย่าให้ถึงงานขาวดำของคนใกล้ตัว หรือว่างานของเราเองเลยนะคะ แล้วถึงมาคิดในวันที่แบบมันสายเกินไปอะ การเตรียมตัวเอาไว้เนี่ย ย่อมดีกว่าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ความอยู่ดีมีสุขของทุกคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ ถ้าอยากปรึกษาวางแผนเรื่องของประกันชีวิต ทักหาพี่ผึ้งได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย